มื้อนี้แดดแฮงครับ แดดแฮงแต่ว่าลมว่อยๆอยู่ดอก คือปลาสิบื้นนี่ โอ้ย เบิ่งเบิ่งสิพาไปยามหลุม พาไปยามหลุม เบิ่งข้าวก็โอ้ยกำลังเต่งตึงกำลังเต่งตึงอวบอ้วน สวยงาม พาไปยามหลุม เบ็ดก็ทันได้เก็บอยู่ แต่ใส่เทื่อเดียวเองเบ็ดโอ้ยบ่คือบ่คือ ใส่เทื่อเดียว แต่ก็ได้ปลาอยู่ดอก เนาะ เบิ่งกระท่อมน้อยปลายนา โอ้ มื้อนี้ก็ได้ได้กระปูมีแต่กระปูเด้นี่เห็นในถุงนี่ มีแต่กระปูนี่ กระปูกับกบตัวหนึ่ง แต่ว่าก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิว่าเบิ่งหลุมเด้อ พาเบิ่งหลุม สิคือบ่ อันนี้เขาวันแม่เราเอาวันไว้เพราะสิเกี่ยววันที่ยี่สิบหกเขามาลีหน่อย กะ เออ ลองเบิ่งสิพา มายามหลุม เบิ่ง ปลาดุกก็เล่นน้ำกุบกับกุบกับกุบกับอยู่หิวเหยื่อติน้อ สงสัยหิวเหยื่อ ต้นนี้ก็งามดี เบิ่งมาลุ้นกันมาลุ้นกัน ลุ้นกันเบิ่งมันสิเป็นจั่งใด เปิดค่อยๆแง้มนะครับค่อยๆแง้ม อุ้ย อุ้ย ว้าย เป็นจั่งใดสิถึงบ่ถือพอเทื่อบ่เดี๋ยวนี้ว้าย ถืออยู่นั่นเห็นบ่ โตแม่นหยัง ถืออยู่ โตแม่นหยังเนาะเอียนบ่ สิแม่นเอียนเนาะครับเนาะ ว้ายของบ่ผ่าน บ่เป็นหยังเมื่อวานได้เอมาคอซ้ำแขนเด็กน้อยสองตัวอยู่ดอก มื้อนี้ถือเอียนตัวหนึ่ง ก็โอเคโอเคโอเค เนาะ ถือเอียนก็ยังดีกว่าบ่ถือ อืม โอ้ แดด แม่นแดดคักแดดแน่เด้มื้อนี้ เบิ่งลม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  ลมแฮงดีจัง ลมแฮงดีจังดีจัง เนี่ยทองอุไรสวยงาม ดูดีลมดูดีลม โอ้ยออกมาหน้าก็เวียกหลายอยู่ดอกครับ ท่านใดให้เหยื่องัวเหยื่อ ปลาอยู่ เอาเอาเดี๋ยวค่อยเอาแมงเอียน <coughs> เอียนเดี๋ยวค่อยเอา ไปเกลือปลาดีกว่า <coughs> ชีวิตประจำวัน มาเกลือปลา เกลือปลา เกลือปลา เกลือกะปลาหลายอยู่เด้ อึ๊บ ปลาหลายอยู่เด้ ในคลิปแต่ละมื้อบ่มีหยังดอกผมนั่น ก็มีแต่นี่แหละ ก็ออกมาแต่นาเนาะ ก็คนอยู่ไร่อยู่นาสิให้คนไปถ่ายตึกรามบ้านช่องเป็นจั่งใดอ๋อ เด้อเด้อ เบิ่ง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 มาเบิ่งกันอะชึจื้อว้ายสวยงาม สวยงาม สวยงาม แค่นี้แหละครับ เดี๋ยวผมสิให้เงียก่อน มือถือกล้องนำ สวัสดีครับ